สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ มีนาคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้มีลาวพัฒนาหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะบางท่านไม่ได้เช็ค ถ้ามีไม่มีก็คอมเมนต์บอกกันเลยครับเนาะถ้ามีจะลงให้นะครับเนาะไม่มีก็จะได้ไม่ได้ลง บางทีก็ ข่าวที่บอกสามเช็คก็ไม่ค่อยชัวร์นะครับเนาะ ไม่ค่อยมีตารางวันหยุด ลาวพัฒนาเลย บทบทพี่เขาจุดพี่เขาก็จะหยุดครับเนาะลาวพัฒนา เราก็ไม่รู้นะเราก็ชะล่าใจครับเนาะว่า ไม่มีวันอะไรสักเท่าไหร่ ลงไปก็แห้วใช่งั้นนะครับเนาะ ก็ถ้ามีก็จะลงให้เนาะไม่มีก็จะไม่ลงนะครับ ก็คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่หยุดหยุดหยุดจีนนะจำได้ปีใหม่เขายังไม่หยุดนะครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิด หยุดก็หยุดแค่ไม่กี่วัน แต่ตรุษจีนหลายวันนะครับเนาะตรุษจีนจับรู้เห็นทุกปีแต่ฮะ ลาวพัฒนานี่ ไม่ค่อยแน่นอนครับเนาะ บทพี่เขาจะหยุดพี่เขาก็หยุด ก็วันนี้ก็ไม่อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็เอาคลิปพาน้องนนท์มา ทำบุญที่วัดครับเนาะ ถวายสังฆทานที่วัดเสร็จก็ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิม อาหารปลาอาหารนกอาหารเต่านะครับเนาะจริงๆตัวนี้มีเต่าด้วยครับเนาะอยู่ข้างๆกัน แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับเนาะถ่ายเฉพาะให้อาหาร เพราะเต่ากินอาหารเม็ดไม่เป็นครับเนาะต้องไปเอาผักบุ้งต่างหากให้เต่านะครับเนาะ นี่ก็ให้นกไปก่อนให้ปลาไปก่อนนะครับ เป็นธรรมเนียมนะครับเนาะทุกที่เนาะที่สาธารณะที่วัดอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะมีนกมีปลานะครับเนาะ เขตอภัยทานในหลายที่ก็ ปลาเยอะนะครับเนาะปลาเยอะ ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับในแนวทางคุณด้วยในตัวเหมือนเดิมเน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ แนวทางก็ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม แนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ ถูกผิดเข้ากันไปเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย วันนี้ถูกก็ดีไปนะครับเนาะวันนี้ผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่เหมือนเช่นเคย ก็วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์อีกสองวันนะครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็จะมา ใครหมายมั่นตั้งหมายมั่นปั้น <coughs> มือว่าจะ ทวงคืนก็รอวันอาทิตย์นะครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสน จุดที่หาข้อมูลน่าจะหาข้อมูลได้แล้วครับเนาะ น่าจะได้แล้ว สำหรับคนที่หาข้อมูลศึกใหญ่ครับเนาะ ส่วน บ่าวสลามจัดเรียบร้อยครับเนาะจัดเรียบร้อยแล้ว รอลุ้นอย่างเดียวนะครับเนาะลุ้น ลุ้นอย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลาไปก่อน ช่วงนี้ศึกเล็ก ดวงกำลังมานะครับเนาะดวงกำลังมา ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนครับเมื่อวานฮานฮานอยวันที่สิบสามวันพฤหัสที่ผ่านมา สองตัวล่างหนึ่งห้านะครับสามตัวบนก็สามศูนย์สี่ ทางที่เป่าสลามให้เป็นฮานอยรวมนะครับตั้งแต่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะจัดไป ห้าโมงออกหนึ่งห้าล่างบนสามศูนย์สี่นะครับ หนึ่งห้ากับสามศูนย์สี่ หนึ่งห้าเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ตรงๆเลย สามศูนย์สี่ไม่มีนะครับเนาะศูนย์เราไม่มีสักตัวเลย ก็มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างสี่เก้าสามตัวบนก็แปดแปดหนึ่ง สี่เก้ากับแปดแปดหนึ่ง สี่เก้าเราไม่มีนะครับเนาะ ไม่มีทั้งสี่ทั้งเก้าแล้วเนาะไม่มีสักตัวเลยห่างไกลความเจริญมาก ไม่เฉียวเอ้ยไม่เฉียวไม่เฉียดไม่อะไรเลยนะครับ รอบหกโมง น่าสงสารมาก มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับสองตัวล่างก็หกหกนะครับเนาะ เบิ้ลพี่เขาเบิ้ลครับเนาะ แล้วก็ สามตัวบนก็ห้าหกห้าพี่บนก็หามนะครับเนาะทั้งเบิ้ลทั้งหามเลยมาครบเลย หกเดือนดีครับหกล่างหกบนเลย หกหกกับห้าหกห้านะครับ หกหกกับห้าหกห้าหกหกเราไม่มีครับเนาะเลขเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงเลย ห้าหกห้าเราได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตรงๆเลย แต่เสียดายครับเนาะห้าหกห้า หลักร้อยเราไม่ใช่ห้านะครับเนาะพี่เขาหาม ของเราเป็นสามแทนครับเนาะสามหกห้าก็เสียดายไป ก็ได้ไปสองเด้งครับเนาะใครตามดีใจด้วยครับเนาะพอได้ค่าน้ำพริกปลาทูครับเนาะค่ากะปิน้ำปลา ใครตามดีใจด้วยนะครับ ใครไม่ตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆมีลุ้นทุกวันนะครับเนาะวันนี้ชอบค่อยลงทุน ก็ช่วงนี้ดวงกำลังมาครับเนาะ สองเด้งสามวันติดเลย วันนี้ก็มีแนวทางให้ลุ้นเหมือนเดิมครับเนาะ จะเป็นยังไงจะเข้าตัวเรื่องไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้เด่นสามเด่นสี่นะครับจับคู่สามสี่สามหก สามเก้าสี่ห้า สี่หกสี่เก้า เก้าห้าเก้าหก ทวนกันนะครับ วันนี้เด่นสามเด่นสี่จับคู่ สามสี่สามหก สามเก้าสี่ห้า สี่หกสี่เก้า เก้าห้าเก้าหกนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่ สามเก้า สามสี่ แล้วก็สี่เก้านะครับ สามเก้า สามสี่ สี่เก้า ชอบที่สุดในวันนี้นะครับเนาะสามคู่นี้ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีสามหกมีหกสามเก้านะครับเนาะ หกสามเก้า หกสามสี่ หกสี่เก้า หกเก้าห้านะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่หกสามเก้า หกสามสี่ หกสี่เก้านะครับ สามชุดนะครับเนาะ ชุดเดียวกันนะครับชุดเน้นชุดสามตัวกับชุดสองตัว แค่หลักร้อยมาวางข้างหน้านะครับเนาะดูดีๆครับเนาะ ถ้าใคร เอฟ ซี ฟังอยู่ ก็น่าจะพอเข้าใจครับเนาะเป็น เอฟ ซี มานาน ถ้าคนเข้ามาใหม่ก็อย่างที่บอกนะครับชุดสามตัวกับชุดสองตัวชุดเดียวกันนะครับชุดเน้น ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของ ฮานอยวันนี้ครับเนาะสุขสุขสดใสนะครับเนาะ ทุกเช้าๆนะครับเนาะ เมื่อวานฝนทับเมื่อวานฝนทำท่าจะตกไม่ตกครับเนาะรอดไป วันนี้ตกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ อยู่ๆทำท่าจะตกมาเฉยเลยนะครับเนาะฝนลมมาลมแรงนะน่ากลัวมากเลย ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนงบน้อยครับเนาะอยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ ก็วันนี้ก็สามเก้า สามสี่แล้วก็สี่เก้านะครับ สามเก้า สามสี่ สี่เก้าเป็นตัวเน้นนะครับเนาะสามคู่นี้ชอบที่สุดนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบมันที่บ่าวสามเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะ ไม่ชอบสามเก้า สามสี่ก็เลือกคู่อื่นได้เลย คนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะว่ากันไม่ได้ครับเนาะต่างคนต่างชอบ ชอบคนละแบบนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ข้ามไปก่อนรอวันพรุ่งนี้นะครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้ครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะวันนี้ถูกตาถูกใจค่อยขึ้นเวทีนะครับวันนี้ไม่ถูกใจก็ข้ามไปก่อนอ่ะประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ